นมสดอัญชันมาดูส่วนผสมกันนะคะ ใส่นมสดลงไป 50 ml นะคะ นมข้นหวาน 50 ml แล้วก็นมข้นจืดอีก 50 ml นะคะ จากนั้นคนให้เข้ากันเลยค่ะ จนนมข้นละลายเข้ากันนะคะ พอละลายเข้ากันแล้วนะคะ ก็เติมน้ำแข็งลงไปเต็มแก้ว 22 ออนเลยนะคะ จากนั้นก็เทน้ำอัญชันลงไป 20 ml นะคะ ลองทำดื่มกันดูนะคะทุกคน น้ำอัญชันนมสดเนี่ยอร่อยสุดๆเลยล่ะค่ะ ดื่มแล้วชื่นใจนะคะ ยิ่งถ้าใครมีดอกอัญชันที่บ้านนะ เก็บมาตากแห้งไว้ได้ประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะ